นี่ไส้สุกแล้วขอขอภาพหนึ่งนะคะหนึ่งสองสาม นี่ค่ะอืมขอภาพหนึ่งได้ไหมคะอ่าหนึ่งสองสาม
ไหนเยอะปะ
อ๋ออันนี้ตูดนะคะ นี่นี่จะสุกแล้วนะคะสุกแล้วล่ะนี่
อันนี้ก็สุกแล้วจ้า เมื่อคืนนี้ก็ใช้เลือกของเครื่องไม่อาเลย
อ่านี่ไงอันนี้หมูเนี่ยทุกคน นี่ค่ะใส่ลงไปแล้ว นี่ค่ะ อืม หูน่าทานมาก ท่าทางจะนุ่มมากนะคะ
ไปดูก่อนได้จ้า ดูก่อนได้นะจ้า
แล้วสุกแล้ว
สุกแล้ว
นี่ค่ะอืมขอภาพหนึ่งได้ไหมคะอ่าหนึ่งสองสาม
ไหนเยอะปะ
อ๋ออันนี้ตูดนะคะ สุกแล้วนี่ไส้สุกแล้วขอขอภาพหนึ่งนะคะหนึ่งสองสาม
เอาตูดสองขีดนะ ได้ครับได้ เอาเนื้อเนื้อนะหนึ่งไหม
เอาชิ้นนี้เลยก็ได้
ได้
ถ่ายนะถ่ายยังถ่ายแล้วนะ
มา ได้เลยครับ
เขาก็ชั่งเป็นขีดๆนะคะ ทั้งไส้ทั้งอะไรอืม
ข้าวเหนียวไหม ยาปลาร้า ยี่สิบ แล้วก็มีแถม เอาไป เอาก่อนนะ
รับข้าวเหนียวไหมจ๊ะ
เอ่อ
อันนี้ไก่ทอดชิ้นเท่าไหร่คะ
ชิ้นละยี่สิบบาทจ้า
ขีดละยี่สิบบาททั้งหมดเลยนะคะ
ใช่อันนี้ไม้สิบบาท
ไม้ละสิบบาท
ค่ะอันนี้หมูเค็มน้ำปลาขีดละสามสิบค่ะอันนี้ขีดละยี่สิบห้า
หมูเค็มทอดน้ำปลาสามสิบ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นหมูหวาน
หมูหวานขีดละ
อันนั้นไม้สิบบาท
ไม้ละสิบบาทนะคะ ตูดไก่ ตับ ตับไก่นะคะ แล้วก็นี้ กึ๋นค่ะ อันนี้เป็นกระดูกหมูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไส้หมูค่ะ อย่างนี้ขีดละยี่สิบห้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ทั้งหมดที่นั่นมาคือขีดละ
แล้วก็มันมีปลาร้า
ยี่สิบห้านะคะ
ว่า ยาละสี่
อ่ะก็ได้ค่ะ
เอาอย่างละห้า
อ่ะเอานี้เอานี้หก
ออนในหก ครับผม
อืม
อันนี้หกไม้เนาะ
ลูกค้าก็ซื้อสิบไม้แถมหนึ่งนะทุกคน แม่ค้าใจดีมีโปรโมชั่นไปอีก
เอ่อหนึ่งร้อยบาทข้าวเหนียวไหมจ๊ะ
ข้าวเหนียวด้วยค่ะ อืม
สี่ห่อดีสาม
แล้วทุกคนเขาแถมปลาร้าด้วยเนาะ
เอาสิบห้า
อ่าแต่ถ้าใครชอบปลาร้าเยอะๆเขามีขายเพิ่มกระปุกละยี่สิบ อืม ทำเยอะอย่างนี้ตื่นกี่โมงคะเนี่ย
ตื่นตั้งแต่เช้า
ฮะ
ตื่นตั้งแต่เก้าโมงเช้าจ้ะ
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าเริ่มทำของ
อะไรอะร้อยยี่เนาะ
โอ้โห
ร้อยยี่สิบนี่
อันนี้ที่คือแถมนะคะทุกคนนี่
สั่งได้จ้ะ
อ่า
อร่อยมาก
เขตละยี่สิบห้า
อร่อยมากนะคะ นี่เป็นกระปุก กระปุกละยี่สิบ
ผสมกันได้จ้ะ